น้ำก็เลยก็ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าตกที่กัน มาเบิ่งอีรอบช่วยแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
มาเลยพี่น้องเด้อสาววิวเพิ่นก็บ่กินมาครับ
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องเนาะแล้วก็สบายดียามเช้าๆไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่เคยอยู่ไกลฟังไทยฟังลาวเนาะพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามส้มซองของแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีมื้อนี้แม่ตาน้อยก็ มาเกี่ยวข้าวซ้อนในเงินเลยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวอยู่หน้าในเงินนี่แหละเพราะว่าค่อยไปหน้าค่อยเมื่อวานนี่เกี่ยวเบิ่งยังบ่ทันแก้พี่น้องเอ้ยก็เลยไปว่ามื้อนี้มาช่วยในเงินก่อนนะ เดี๋ยวประมาณที่ห้ามื้อจะไปอันหน้าค่อยอีนะ เดี๋ยวจะไปหาเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันจะใช้ได้จีฮอนนะก่อนที่ไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามชมช่องของแม่ตาน้อยเนาะผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวแม่ตาน้อยก็ชิได้ยางไปก่อนพี่น้องชิวอะไรอย่าห่างเฮ้อ ตาน้อยก็เอิญอยู่พี่น้องเอ้ยผู้พาตาน้อยก็มานำเลยพี่น้องเอ้ยพอค่ำก็มามื้อนี้นะ มาช่วยในเงินก่อนพี่น้องเอ้ยจักมือเพราะว่าอันเข้าเล่าก็ เริ่มก่อยเริ่มมันเงาะเขาดีแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีผู้เกี่ยว นำเนาะอยู่เฮินเพิ่นก็เป็นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยลูกชายเพิ่นก็มีผู้หนึงคือว่าแหละ แล้วก็ลูกชายเพิ่นน่ะไปกรุงเทพแล้วพี่น้องเอ้ยไปทำงานที่กรุงเทพนะเพิ่นอยู่เฮินผู้เดียวเพิ่นคู่มือนี่กะแม่ตาน้อยก็สิว่าหลายเนาะเดี๋ยวสิย่างไปหา เกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย โยเขาไม่อย่าเบิ่งนะเฮ้ย มาละมาเลย มือนี้เม็ดตะน้อยบ่ได้ไปหน้าได้พี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวช่วยในเงินนกกระสะนี่ ตอนนี้ก็มาฮอดจะฮอดหน้าแล้ว ค่อยเห็นหน้าแล้ว <laughs> รถกะกระท้อนอันนี้นะ <laughs> รถกระท้อนในลีเลย นะ หมดน้ำมัน แหมรถหมดน้ำมัน มาฮอดนะพี่น้องเอ้ยทางเข้าหน้าก็โหกโหก รถก็หมดน้ำมันยกโหมันเอา พระเจ้าพี่ยางมาก่อนแล้วยางมาก่อนคอยน้อยนึงคอยมาลำหลัง เพลงมันก็ค่อยเห็นแล้วนะ รถหมดน้ำมัน ฮะ มาหอดเห็นเงินนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพนเอ็ดกินไปเลยนี่นะ
<laughs>
ปิงปะน้อยไปเนาะ
ปิ้งป่า
เอามาเจ้าน้อยนิกเลยนะ
แม่มาถือตุ่ม
อืม ตุ่มปิงปลา
ว่านี่ตุ้มมากบก็ได้วันน่ะ
เออ
มันนี่ก็ทะลำยาม บ้า ขึ้นมา
แม่ตาน้อยก็ได้ยางลงมาหอดนั่นเฮือหน้าในเงินนะพี่น้องเอ้ยจังพ่อเป็นยังมีแล้วจากเธอนะพี่น้องเข้านะเบิ้ง โหกมันจะหักนะพี่น้องเอ้ย นะฮะมันนบเขาเดียวคักแน่นี่รอละ เพราะว่าโชงมันแก่นะผัดโพลินเพ่นบ่ได้เกี่ยวนะเพ่นก็เลยว่าเอาบ่ทันเพ่นอยู่ผู้เดียวเด้ อยู่เพิ่นน่ะลูกชายผู้นึงก็ไปทำงานกรุงเทพแล้วอยู่ผู้เดียวเพ่น ก้อยคักพี่น้องเอ้ยคือหน้าแม่แต่น้อยแต่เก้าเนาะ ยังเฮอนี่กับเพิ่นเฮอหลุมนะพี่น้องเอ้ย ยังชามเฮอบ่ทางแคมทางพี่เฮอนึง ถ้ามันไปแบบนี้จะเอาสบายอยู่แล้วเนาะ อันนี้มันเป็นอันนั้นเท่าเดียวนั่นโอ้ มันน้องมันแน่งเท่าเดียวเอายากนะ เกี่ยวบ่ได้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวช้าๆนะเพราะว่ามันยุ่งทำยุ่ง ยุ่งเท่าเดียวนะ อ้าวก็ อย่าขึ้นได้พี่น้องตอนนี้เพราะว่าฮ้อนไอ้แดดมื้อเนี่ย ฮ้อนคักฮ้อนแหนเป็นไห้ยิบๆอยู่พวก ในเงินไปขึ้นแล้วขึ้นไปหาตึกกิลุงพี่น้อง ยังเลยชุ่มคอยละยังทันเต็มมัดเต็มมัดนี่ก็ขึ้นได้นี่ แม่ตาน้อยก็ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องตะเกียวเข้านะ
เอามาลงน้ำไปลงอ่ะบ้อง
ฮ้อนขึ้นมาเนี่ยนี่เบิ่งตาน้อยเป็นจี้กระปูป้าตก
เอามาลงมา เด้อน่ะเพน่ะพวกมันบอก
จี้จะควันไผ่ข้างในอันนี้จี้กระปูกะ
เรียกนะ
อันนี้จะชุกจากโตละล่าง
พอเท่านั้นแหละ
ชุกตัวนึงไอ้กระปูนะ
นะเฮ้ยบีว่าลงอย่ามองแล้วมองตื้นๆนี่นะนี่
มาเพื่อนกันเดี๋ยวย่างลงไปยามมองในเงินก่อนพี่น้องไอ้คืออยู่บ่เพิ่นเชื่อมองไว้ตั้งแต่ คืนนี้ เพิ่นไปตึกจิลุงพร้อมไหนเพิ่นแวะจิลุงไปนำ น้ำยังลายอยู่เนาะ น้ำตื้นนะเชอทุอยู่แล้วตึกจิลุงนะ น้ำลายอีหลีนะ
กลางเพราะนั้นมีกลางอยู่ที่ได้ห้องบ่อนกลาง
น้ำทะละแห้งอันนี้บ่ตุ้มนะ
เออนั่นแหละตุ้มนั่น
เออ คอยไปได้ลงเลยพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งในเงินยามจะถึงพี่นะ ก็ชะมอยอยู่เห็นถึงทังพอเลย
เรายึดขโมยกันเหรอสิ
มองไงเนาะ ยังไม่ทื่อมองยังพันยามเลยพี่น้องเดี๋ยวในเงินถ้าในเงินเป็นอัน
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
กลางกิลุงก่อนคอยไปได้ไปได้น้ำมากลายนึงนะฮะ
เออ
ลอยน้ำมีเป็นคอย
ลูกมีมานะ
ฮะ
ลูกมีมา
เออมี เป็นกลางกิลุงอยู่กลางกิลุงแล้ว ยังยามพี่น้องบ่คำเพ่นไปอันนะ ไปไล่ป่าชั่วโมง ปีนี้น้ำลายอยู่เนาะปีตะแก้วน้ำเกิดเมื่อนะแถวนี้หรือว่าปีนี้ยังท่านอัน นะฮอดยามเดือนที่เดือนห้าเนาะ ในป่าชั่วโมงนี่นะ บอกคำเป็นยามไหมพี่น้องเอ้ยค่อยว่าอยู่ย่านไปถือจักตู่ ชั่วโมงจะมิงอยู่ฮะ ฮะ
พอยาได้ไม่ตู้ไปนะเลย
อย่าถืออะไรเนาะ
นี่บอดีหาจะพืชนะนะ
เพ่นชื่อมาเฮอนะกะยาอันนั้น ยาดีเจ็บโหนั่น ถือบอกคำ ชื่อเลยบ่ บ่ถือพี่น้อย
หมงค่ะ
บ่ถือตึกจีลงกะ
ปลากินหญ้าน้อยนะ หมอแค่ตัวเดียวนะ
ในเงินก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยปลากะ ได้จากตู้ ได้ตัวเยอะตัวหนึงตัวน้อยกันนั้นกะปลากินหญ้าสองตู้นะนี่เห็นแล้วบ่
แต่นั่นกระดองพร้อม
ตัวนั้นก็โด่งของพี่น้องน้ำลายอยู่เนาะฮะ
มาพี่ มา
อ่ะ บ่าวชนเป็นการได้มาเลยพี่น้องเอ้ยตะป่านะพี่ได้เฮ็ดโบ๊ทในนี่เฮ็ดโบ๊ทกำลังพอดีกินพี่น้องเอ้ยงามงามนี่นะ
เอามา แม่แม่
ปลาตัวนี้
ห้ามเอา
กำลังอ้อเนาะ
ห้ามเอามา
กันมียะตัวน้อยจะเอารถไถขึ้นไปเอาพี่น้องเอ้ย
บอก อันเดอเลย
เอามาแล้วก็
เอา เอา
ตัดตีนหนึ่งชุบกินเสียบเลย
อันนี้อะไรไม่เอาว่า
ได้หลายเต็มได้เต็มกระตุกหนึ่ง
อันเดอร์บักเกอร
อืม ตาน้อยกับอัน
์
ไปมื้ออื่นน่ะพอดีมืออื่น
นั้นอันนี้อันนั้นอันนี้อยู่นี่
ได้อยู่ไปขึ้นจอมือได้อยู่ เปิดความจะนับ
ผู้พากระตัดจอยเป็นไงเลอดีแล้วเปล่าจะพูดนะ
นั่ง
เงี้ยง กินยาอีกนะ เพนนอนไม่ได้คืนนี้ให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าปัญหาเจอมีอ้อดิ
เป๊ปีเป้
เป็นขี้ขมาบ พอกับแม่คอยพี่น้องเอ้ยเพ่นหากะมาตะหน้าอันนี้ คอยว่ามื้อนี้เพิ่นเพ่นมาค่ะมามืดก็เริ่มไปแล้วจะเป็นได้น้องงูเด้อพี่น้องเอ้ยนี่งูได้ลูกงูคอยแล้วพี่น้องเอ้ย งูที่อันตูอีนาดำนั่นนะ แม่ตาน้อยก็ไปพี่น้องเอ้ยหน้ามื้อนี้นะแต่ว่า ตอนคอยอันมานะยังบ่ทันเห็นงูได้ลูกเลยพี่น้องเอ้ย มาเพ่นมาปัด จำพ่อเป็นยังมาค่ะมามืดเนี่ยเดี๋ยวคอยจะได้หาให้อยู่กินก็พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เดี๋ยวจะได้ล้างน้องงูต้ม ชวากินเดี๋ยวทอเอาตะกร้าสามล้างก็พี่น้อง บลายคืออันน้องควายเนาะน้องโง่เนาะ แต่ว่าอันว่ามีขี้ดินเลยพี่น้องสงสัยตกเชือกกลางเดินนี่นะ มีแต่ขี้เยอะหน่อยนึงอ่ะ ล้างก่อน ตอนนี้ก็ดึกเติมพี่น้องหอดหนังตอนดึกเอาพี่น้อง แปดโมงเก้าโมงนะแปดโมงครึ่งบ่
ก็หน่อยก็รอ
เนาะน้องโง่ก็น้อยอีกนะ ขี้เยอะ เลอะขี้เยอะเอาก่อนพี่น้อง ขี้เยอะบ่ตก ตกเจอกลางเดินเนาะ
นอนดีกว่าเลย
ถ้าตกเจออัน กลางหน้าที่ดินลายเลยนะอันนี้ตกเจอกลางเดิน บ่ข้ามเพิ่นไปกินได้น้องงูน้องควายเพิ่นไปกินบ่ข้ามเพิ่น คอยจะมักขนาดละคอยแนวเสพเนาะจากแนวเสพล้างบีลายน้ำก็เลิกก็ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าตกเจอกลางเดินเนาะ ล้างจังน้อยก็ได้ บ่ตก นี่พี่น้องงามละ แล้วอะไรพี่น้องเอาวันนี้ได้ งามเลย งามแล้วแล้วเรียบร้อยนี่ สิกสาม ล้างน้องงูแล้วก็ได้มาเบิ่งหม้ออันที่ค่อยต้มน้ำไว้ก่อนนะพี่น้องพุดแล้วได้เดี๋ยวค่อยจะได้เอาลงก็มานี่ เพราะว่าค่อยต้มน้ำไว้ท่าเฮิรนพุดนะ นี่ล้างแล้วพอดีพุดอ่าพี่น้องเอ้ยจะได้เอาลงก็มานี่ปาดตัวมองเขากับพุดคักคุณแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้เอาลงก่อนเอาลงนั่นเลยนะ เถาะลงบ่ เถาะบ่ได้พี่น้องเอ้ยยันน้ำหอนโลยุบลงไหน มาเบิ่งหม้อต้มน้องงูเขาก็เริ่มพุดเลยพี่น้องเอ้ย ขลุ่นเบิ่งก่อนพีนลงก่อน มันชิบชุกได้นี่เนาะอันเป็นพกใหญ่ๆนะไม่ได้เอาผ้ามาปาด พีนลงไม่ได้พี่น้องต้องเอาผ้าพีนลงมาจุ้ย ไปเบิ่งหม้อแล้วแม่ตะน้อยก็ได้ลงมาเอาผักกำฮอพี่น้องเอ้ยนี่ผักกำฮอ ผักกำฮออยู่แต่หื่นไม่ได้คืออยู่หน้าเลยพี่น้องเอ้ย กำฮออยู่หื่นบือเท่าไปเลยไปเลยนี่นี่ ตัวนี้แห้งงามนี่ เบิ่งผักกำฮอกำลังลืมเป็นดอกนะ งามแท้งามบา ช่วยเอาบือ ขึ้นไปเอ็นเจอร์อันนั้น อืม ช้อนเดี๋ยวอยู่หลายนะ จุจุ จุคักจุนี่ บ่ได้มีไปเลย บ่ได้ค่อยมีแนวชื่อพี่น้องก็เลยว่างามแบบนี้แหละ ดึงเอาดึงเอาเลย แบบนี้น่าจะพอเนาะ พอแล้วมาเบิ่งอีรอบที่สองพี่น้องเอ้ยงอต้มน้องงูค่อยค่อยอย่าชุบแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอจังหน่อยก็จะได้ปรุงหา กินข้าวได้วันนี้เพราะว่าอยากกินข้าวแล้วเนาะ พูดแห้งแล้ว อืม นี่ล้างผักท่าพี่น้อง ล้างเครื่องหอมท่า ผักโบผักหอม ผักอันนี้ ผักพี่น้อง ผักแพรวพี่น้องหอมหอม ล้างไว้ท่าก็ ล้างเนี่ยนะพี่น้องพักนะ ล้างช่วงโลบชามโลบก็พอละพอละได้ อืม เสียพักชีหลายเป็นจังเสียบชุกแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่แล้วก็ชีได้ปรุงออกมาอันช่อยเป็นต้นเป็นต้นมาชวาก็มัน ชุกแล้วเป็นชุกเลยพี่น้องเอ้ยหม้อต้มน้องงูเขานะปรุงก่อน อือหือเจอน้ำไหลผุดจังเอา เต็มหม้อลูก ปรุงออกมาแล้วก็ชีได้อันตักจุกกระชามพี่น้อง จักชุกคักจะบ่ชุกคักเลยเดี๋ยวเอาตักเอาเบิ่งก่อน โอ้ยเรื่องตักได้ปะนี่ อืม ตักออกมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ปาดเบิ่งก่อนพี่น้อง ชุกคักหรือยังโอ้ยฮ้อนเลย โอ้ยฮ้อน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  ฮ้อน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  ว้าย ชุกคักแล้วล่ะพี่น้อง ปาดเป็นต้น ชุบก็ ฮ้อนแห้งเลย ว้าตึ หางกระโปรงลงมาเนาะฮ้อนเนาะ โอ้ยฮ้อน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  นี่ ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง นี่ชุบคักแล้วพี่น้อง ชุบคักชุบเนื้อนะ ผู้พาตาน้อยนอนรับนะพี่น้องเดี๋ยวจ้งคือ เมื่อเช้าคุณยังกิน จับก็บ่ได้พี่น้องไอ้ความฮ้อนก็ได้ค่ะ โอ้ยฮ้อนแห้งเลย ตอนนี้นายยันมาชุบพี่น้อง เอาก็ก็ก็ โอ้ยเนาะ ยันมาชุบชุบเลยพี่น้องตอนนี้เด้อ ปาดข้ากระซ้ำฮ้อนแห้ง มา ฮ้อนไปนี่ เมย์บ่ตุ้ยไปเลยเนาะ มันปกติอ่ะหลายอยู่ได้อันนั้นก็ โอ้ย ช่วยแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยจะได้ช่วยบือพักช่วยก่อนมันนี่ไม่ได้ช่วยมืดพี่น้องเอ้ยจงให้ผู้ปลาตาน้อยเป็นมื้อเช้าได้ช่วยบือพักก่อนพี่น้องชื่อบือพักละลายจังแซ่บนี่ อ่าตึก ลายคักนี้ขนาดรถบือพัก ผักหอมครบชุดเลย นะตึกกับกระหอมไง ช่วยแล้วก็ชื่อเลยพี่น้องเพราะว่าเผาเนาะ อยากกินข้าวแห้งนะเพราะว่าดึกแล้วได้ตอนนี้กะ อยากกินข้าวแล้ว หนังตอนดึกก็ค่อยจะมืดแล้วไปจากนี่ ช่วยเบอร์พักไปเลยช่วยแล้วเดี๋ยวทีนี้เอาน้ำต้มมันลงก่อนพี่น้อง อืม ชื่อน้ำต้มน้ำชุบมันก็ จงให้ผู้ผาตะน้อยเป็นต้นหนึ่งนี่พอแล้วจะมี โอเคแบบนี้นะ ช่วยไปเลยช่วยแล้วเราบ่มีมาคิดพี่น้องจี้มาคิดก็ มาคิดที่โคไว้น้ำมืดแล้ว ต้องได้จี้ไหม มาคิดนี่ก็ มาคิดค่อยชื้ออันกระเจ้าอันแบบว่ามันชุบแล้วมาย่างพี่น้องเองเลยโมเมนต์มาคิดที่ค่อยปูนะ มาคิดที่ค่อยปูแล้วพอจะเล่นได้เล่มกินด้วยนะ ไม่เดียวนะมืดพ่อม นี่เป็นเนาะมันของเขาคือเป็นเป็นเลย มาคิดห้อยแล้วพี่น้องไอ้จี้ก็ ไผ่ก็หมดมา ไผ่มันมีก้อเนาะ จี้แล้วแล้วตามมาคิดก่อนพี่น้อง ตามมาคิดก่อน โอ้ดึกดึกดื่นดื่นนะเนาะค่อยมาตามมาคิดมันนี่ เดี๋ยวจามได้ปะเนี่ยตำเจียวเล็กแล้วปรุงเครื่องก่อนพี่น้อง ปรุงเครื่องช้าก็ มาคิดกับตำนี่เละก็เลยเพราะว่าดึกแล้วดิ <coughs> ว้าย จามมาคิดแล้ว อ่าตัวเขาไม่จุกลงขนาดลูก ขึ้นหอมเป็นแต่แซ่บพี่น้อง เอาได้พี่น้องเอ้ยมานี่นะจะได้กินนะได้ เบิ่ง ซิมมันก่อน สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหน้าตาเป็นแต่แซ่บเป็นแต่กินอยู่นี่เดี๋ยวจะได้ตักไปหากินข้าวก็มานี่ป้าเตอตอนนี้ดึกแห้งเลย อ่ะผู้พาก็ไอ น้องดีไอโต้ เป็นขี้ขยือ เป็นอันปวดหึ้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ไออันยกกินยาเนี่ยซ้ำ ผู้น้องแค่ระบอกไงเนี่ยกินยา ไอตอกตอกงั้นเลยเธอกินยากับกินจนลงลงหมอกับไปลงผู้พา ตั้งเอาน้ำก่อน โอเควันนี้ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยในอยู่ในกินเม็ดตะน้อยกะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงเม็ดตะน้อยเด้อกินข้าวแรงดึกนะมื้อนี้มาเด้อพี่น้องเด้อสาววิวเพิ่นกับบ่กินพ่อค่ำเพิ่นกับบ่กิน กินสามคนค่อยพอก็กับแม่ค่อยทั้งนั้นเลย อืมว่าอายข้าง ไม่นอนอยู่ว่าเมือง
เห็น
มามาพี่น้องมากินแนวแซ่บอันนี้ กินข้าวตอนดึก
สิบโมงกว่า
อ๋อตอนดึกอยู่มั้ยล่ะ
มันมันน้อยถึงกับห้องเรื่องยางมันหนาว
ข้าวกับเย็นไหม แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวยานางกระจบพอดีใกล้กับหั่นแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ จะถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละคลิปหน้าพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าดูโอกาสหน้าจะพบกันใหม่นะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละ